เมื่อกี้กระตุก เลยอ่ะ กระตุกโคตรเลยอ่ะ กระตุกครับ อะไรวะ นะคะ อย่ากระตุกอีกนะ เยี่ยม นี่ EP 2แต่ที่ผสมข้าวประมาณแต่ตอนนี้พูดแบบเยอะนะ โอเคเอาแค่นั้นนะ ตอนนี้เอ้าไม่หายไปไหนอ่ะ ไม่หายไปไหน กำลัง เราอยู่ นะ ไม่หายไปไหน ผมก็ไม่มีไมค์สิ จริงๆอ่ะเนาะเข้าไปเซิร์ฟอื่นน้องจะมีไมค์แบบ อ้าวพี่เหรอ ค้างอีกแล้วว่ะโอ้ อะไรวะไอ้เหี้ยค้างอยู่ตลอดได้แป๊บนึงนะถ้ามันยังค้างอยู่นี้ใช่ไหม แป๊บนึงนะทุกคนอันนี้คือ ต้องปิดไปเลยนะเพราะว่ามันแบบ โอ้ยอยากจะล้างอยู่นะแต่ล้างไม่ได้อ่ะ คลิปก็ต้องหายอ่ะ โอ้ย หาอะไรวะ โอ้เขาทำอะไรให้มันหนักหัวฮะ นั่นนะเอากินหมดก่อน อันนี้เป็นไม้ได้ไหมเอ่ย จ๊ะเอ๋ บ้าจ๋า มาเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะ เออ อย่าทำร้ายสิ ถ้าเป็นแบบ นะครับเซิร์ฟอื่นใช่ไหมมันจะแบบเป็นโซ่ จะแบบเป็นโซ่ใช่ไหมเราก็จะทำได้แต่อันนี้เป็นแบบ มะพร้าวธรรมดาเนาะส่วนน้องจะทำได้ยังไงเนี่ย โอเค เอา จะเข้าอยู่แต่เช้าเนี่ยฮะ อย่า มาเราจะทำอาหารเอ้ยไม่ใช่ ไปทำงาน ก่อน โอ้ยทุกคนแป๊บนึงนะให้รถวิ่งไปทำงานกันดีกว่าเขา ออกจากตรงนี้ได้ นี่ทุกคนบ้านพี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบบน่าจะสร้างนานอยู่นะ นั่นแหละดูออก อยู่ครอบแก้มแค่แล้วก็ดีอ่ะเก็บนะมันก็ดีอ่ะดีอ่ะอ๋ออ๋อเย่ ดีอ่ะ เราก็สามารถเอาข้าวเนี่ยไปขายได้นะคะทุกคน เราไปขายตรงข้าวเนี่ยเราจะขายได้ใช่ปะ แต่จริงๆอ่ะเราอ่ะต้องขายกับเพื่อนร่วมอย่าง ขายกับ ผู้คนไม่อย่างนี้อะไร รู้ดีเฮ้ย ที่เราใช้เราคือก็รู้ดี โอ้รำคาญเสียงเท้าอ่ะแป๊บนึงนะ แถวนี้มีวัวไหม นั่นไงเจอละ ลงไปหา โอเคเดี๋ยวเรามาลงถ้ำตรงนี้ มันเป็นทางขึ้นเลย หยุดก็ โอเคไปให้น้ำมันละไปดีกว่า อยู่ก็กับข้าวแล้วก็เดียว อย่านะแก มาทำอะไรหน้าบ้านฉันนะ น้องจะค้ำทำไมเนี่ย นี่รองเท้า เราก็จะใส่ชุดเกราะเลยนะคะ โอเค ไม่ใส่ทำใส่แบบนี้ดีกว่า ทุกคนเราใส่แบบนี้ ก็เอาที่ขุดไปด้วยดิเอาไปขุดเหล็ก วันนี้ทำงานไหมเนี่ยวันนี้ ทำ มันก็เหมือนเดิมป่ะ โอ๊ยไม่ทำเองละขี้เกียจอะ ไม่ทำได้ไหม EP 3ขุดแร่ดีกว่า ปิดไฟ หมวก กันนะ โอ้ยไม่ หยุดเข้ากับข้าวแล้วก็เดียว ซ้ายซ้ายแล้วก็เดียวเดียว เดียว ดีกว่า ทุกคนไป EP 3แล้วกัน หิวข้าว